เราจะเดินในทางของพระเยซู มีพระองค์คอยดูชีวิตของเรา
สวัสดีค่ะ พี่แนทนะคะ
ยามที่มีปัญหา
สวัสดีค่ะน้องไอโกะค่ะ
พระองค์
ค่ะ วันนี้มาพบกับเราสองคนได้ในรายการ
ทางของพระเยซูค่ะ
ทางของพระเยซูค่ะ น้องไอโกะคะมามีอยากจะถามว่าน้องไอโกะรู้ไหมคะ ว่าพระเจ้ารักน้องมากแค่ไหนคะ
หนูรู้ค่ะ เพราะว่าพระเยซูรักหนูมาก และพระเจ้าก็รักหนูมาก พระองค์จึงส่งพระเยซูบุตรพระองค์มาเพื่อไถ่พวกเราทุกคนค่ะ
ใช่ค่ะ จากข้อนี้นะคะ เราสามารถดูได้จากข้อพระคัมภีร์1เปโตรนะคะ บทที่2ค่ะ ข้อที่24ค่ะ น้องไอลองอ่านให้เพื่อนๆได้ฟังดูนะคะ
ค่ะ พระองค์เองได้ทรงรับแบกบาปทั้งหลายของเราไว้ในพระกายของพระองค์ที่ต้นไม้นั่น เพื่อว่าเราจะตายต่อบาปได้ และดำเนินชีวิตเพื่อความชอบธรรมด้วยบาดแผลของพระองค์ พวกท่านจึงได้รับการรักษาให้หายค่ะ
จากข้อนี้นะคะ เดี๋ยวคุณแม่จะอธิบายให้น้องฟังนะคะ
ค่ะ
ที่กางเขนนั่นนะคะ พระองค์ทรงแบกรับความผิดบาปค่ะ โรคภัยไข้เจ็บ แล้วก็คำสาปแช่ง พระองค์ทรงยอมทนทุกข์ทรมานแทนมนุษย์ทุกคนนะคะ ด้วยเหตุนี้ค่ะ พวกเราทุกคนจึงได้รับการไถ่ พวกเราจึงมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงค่ะ มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดี มีความสุขในชีวิตค่ะ คราวนี้เนี่ยแบบนี้อยากจะถามน้องไอนะคะว่า ถ้าแบบมีให้ขนมน้องไอไปโรงเรียนเนี่ยน้องไอจะทำยังไงต่อคะ
ก็แบ่งให้เพื่อนๆทุกคนค่ะ
อ๋อ ดีมากค่ะ เพราะเราจะเดินในความรักและแบ่งปันให้ผู้อื่นตามแบบพระองค์นะคะ
ค่ะ
พระองค์สอนให้เรารู้จักความรักใช่ไหมคะ และถ้าเกิดว่ามีเพื่อนมาแกล้งหนูทำให้หนูเสียใจ
ค่ะ
หนูจะทำยังไงคะลูก
หนูก็จะไม่โกรธเขาค่ะ
อ๋อ ข้อนี้เป็นข้อที่ดีค่ะ เราเดินในความรักและการให้อภัยตามแบบของพระองค์ค่ะ น้องๆที่อยู่ทางบ้านก็เช่นเดียวกันนะคะ หากโกรธกันทะเลาะกันนะคะ ให้นึกถึงความดีของเขาและให้อภัยเขาเหมือนน้องไอโกะด้วยนะคะ และถ้าน้องๆทางบ้านอยากติดตามชมพวกเราได้นะคะ สามารถดูได้ในทางเว็บของ Horizon Facebook นะคะ แล้วก็
และก็ YouTube ค่ะ
ค่ะ ติดตามชมพวกเราได้ในรายการ
ทางของพระเยซูค่ะ
พระเจ้าอวยพรน้องๆทุกคนนะคะ บ๊ายบา
บ๊ายบายค่ะ
ย
เราจะเดินในทางของพระเยซู
เราจะเดินในทางของพระเยซู พระเยซู
พระเยซู
มีพระองค์คอยดูชีวิตของเรา
ชีวิตของเราชีวิตของเรา
ชีวิตของเรา
ยามที่มีปัญหาพระองค์บรรเทา
ยาม
เป็นกำลังให้เราได้พบความสุข